Bro
Yes sir.
สวัสดีนะทุกคนเราอยู่ใน Superstar Racer ในคลิปนี้ก็จะมาแข่งกัน
ใช่
โอเคมา ก็อันนี้ไม่มีใครชนะ ก็เดี๋ยวตานี้ใครถึง 3คะแนนก่อนชนะ
เฮ้ยอันนี้ฉันชนะบ่อย ทุกคนนะคือ
เริ่มละ
อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรมืดเหรอเอ้ยไม่ชอบเลยมืด จะตายแน่นอน
No bro. โอ้โห
วีมาแล้ว Superstar Racer เนาะเราก็ต้องไป Star อุ้ยเกือบตายแต่ว่าเราก็ชนะนะ อุ้ยทางนี้ ตามทางไปนะทุกคนเรามาตรงนี้แล้ว
โอเค
อันนี้คือใกล้ชนะแล้วเพราะว่าทางนี้มันคือ
เดี๋ยวหน้ามินดี้
ไม่เผื่อพุ่ง เอาใหม่เอาใหม่ถ้าเกิดเราไม่พุ่งนะ ไปได้เหรอ ไม่ โอ้ฆ่าตัวเองตายด้วยไม่เราคงอยู่ตรงนั้นแล้ว ไม่นะคง ตามทางไปนะทุกคน
Bro.
ใครจะ
Bro.
อันดับหนึ่งอะ อุ้ย มาตรงนี้แล้วเฮ้ยมีผู้หญิงคนหนึ่งอะเขาไปก่อนอะ เฮ้ย อุ้ยมืดมากเลย อันนี้ยากไปตรงนี้ เร็ว ไม่
Yes, that is so cool.
มันมีทางแต่ว่ามันมืดอ่ะ
GG Cindy.
วิถึงแล้ว
Bro แล้วหลงทาง
มาตรงนี้แล้ว เราจะชนะแล้ว ไม่
ผมรีบเราเอาคะแนนนะกติกานั้นออกไปแล้วนะว่าใครอยู่ข้างหน้าก่อน ก็ชนะไปเราเอากติกานั้นออกไปแล้วนะ
เฮ้ยหยุดดิ
น่ามันเพื่อความแฟร์ ตอนนั้นเธอยังบอกเลยว่าเธอไม่อยากได้กติกานั้น
แต่ว่าฉัน
Bro แต่ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอไม่อยากได้
แต่ว่าฉันนำหน้าเธอไม่เธอเอาออกเพราะว่าเธอแพ้
แต่ตอนนั้น ไม่เราเอาออกเพราะตอนนั้นเราเห็นความ
เธอเอาออกเพราะว่าเธอแพ้
ไม่ก็ตอนนั้นเราเห็นว่าเธอมีความคิดเห็นตอนนั้นเธอบอกอยู่ว่าไม่ชอบกติกานี้ก็
แต่ว่า ฉันอยู่ข้างหน้าเธอแล้วเธอก็เลยพูดอ่ะ
ออกไปแล้ว อะไรเธอนั่นแหละ ไงอันนี้เสมอตาที่หนึ่งเสมอไม่มีใครชนะนะทุกคนแต่ตาที่สองมาดูกันใครชนะ
ทุกคนนะคงโคตรแบบ น่า
โอ้ยอะไรเราพูดจริง
เกลียดนะแบบ อยู่ดีๆก็แบบ
เราทำกติกาแบบนั้นตามที่
อย่าพูด
เรา
ทุกคน
นี่เธอจับคอมเรา
จับตอนไหน
ก็เธอจับมือเราทำไมเราเล่นไม่ได้
ด่านนี้ฉันชนะตลอด เออด่านนี้นี่แหละไม่ใช่ด่านหนู อ๋อทั้งสองด่าน
อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดชนะเหมือนกันก็คะแนนเท่ากันนะผู้เล่นผู้เล่น <laughs> ก็เธอบอกนี่ว่าเธออยากได้แบบยาวๆ โอ้ยคนที่โกงคือเธอ
อุ้ยแล้วคงฉันใกล้ชนะแล้ว อันนี้โคตรง่ายเลยขอบอก เนี่ยฉันว่าชนะแล้ว ถึงว่าเวลามันน้อยจัง เห็นไหมบอกแล้วฉันเก่งแบบนี้
บรแบบนี้มันง่าย เอ้ยไม่ได้เธอยังไม่ชนะนี่เราต้องรีบไป
อะไรเราชนะ
อ๋อ ถ้าเกิดชนะต้องอยู่ checkpoint ของด่านชนะ
ฉันอยู่ตรงนี้นะโค้งดู
Yes sir.
เอ้ยค่ะ ไม่เราอันดับหนึ่งอย่า เฮ้ย ระดับหนึ่งนะนะคุณ คง
เออเอาถ้าเกิดเธออันดับหนึ่งแล้วทำไมเธอไม่รู้เองอ่ะทำไมเธอต้องบอกเราอ่ะเท่ากับเธอไม่ได้อันดับหนึ่งเธอก็เลยจะโกหกเธอก็เลยให้เราถาม
อะไร เราแค่บอกเธอเผื่อเธอไม่เชื่อ
เราไม่เชื่อมันอยู่ตรงนี้อะเธอเห็นปะ leaderboard อะ
ไม่เกิดเธอแบบไม่นับอ่ะ
ว่าเราเป็นเจ้าของกติกาตอนไหน
เอาก็เธอพูดนู่นพูดนี่อ่ะ เฮ้ยเธอทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะเฮ้ยเธอแพ้แล้วนะเธอไม่ได้อยู่ตรงใจชนะแล้ว
Bro เรายังไม่ได้กด checkpoint เลยนะรู้ปะเรายังไม่ได้แตะ checkpoint สักอันเลยรู้ปะ ถ้าเกิดคนที่อยู่นอก checkpoint เขียวจะแพ้ เธอแพ้ไม่เกี่ยวดิเมื่อกี้นอก checkpoint เขียว
อะไร เธอเพิ่งพูดอ่ะหยุด
ก็ตรงนี้เป็นโซนของคนชนะ
ถ้าอยู่บน checkpoint เขียวตาย
Bro มินดี้มัน make no sense นะแมน
ไม่อยู่ในนี้อะไร ไม่เอาอันนี้
ด่านคาร์บอยแล้วเก่งไง
ฮะเธอเป็นคาร์บอยด่านนี้คือคาร์บอยเหรอ map คาร์บอย
ก็เราเคยเป็นคาร์บอย
เอ้ยเจ็บเจ็บ ควานแม่คุมขวดเรานะต้องควร
Bro เราจะจีเธอ มาดิมาดิเธอชนะเราแค่17วิอะ แต่ด่านคาร์บอยเราชนะ
ฉันมีทางลัด
Yes sir ทางลับเธอก็แพ้แล้ว Yes sir.
อุ้ย
No, no, yes.
อะไรมันยากมากเลย
ไม่
ไม่
Yes.
อะไรมันชนะเลยเหรอ ไม่อย่าพึ่งนะครูอย่าพึ่ง แม่ครู ไม่อยู่นะครู
Yes sir.
แม่ครู อย่านะครู
Hell nah, bro. แค่ต้องให้มินดี้ตกรอบเลย
Headshot. Headshot. Headshot.
Bro. What? มันมีดีเลยอะ
ไม่
No cap, bro.
ไม่ไม่ ไม่ไม่คือไม่คือ ไม่คือไม่ไม่คือ ชนะ
Bro. ถ้าเกิดชนะเดี๋ยวเราให้เธอเลือกเกม
บอกแล้วทางลัดด้วย
Simulator
ไม่ถึง
คนชนะได้เลือกเกม Simulator
จับนะ โอ้ยอย่านะคุณ แล้วชนะแล้ว เธออันดับ3จริงดิดักชี
Bro โดนแคคตัสเราตายอ่ะ
ดักคิง ดักคิงเขาชนะ
นี่ตามเรามาเร็วตามเรามาวันนี้แต่อันนี้
โลฉันเคยแต่
แค่แต่ เนวฟังคนนี้
แต่ดิ แล้วคงมาอยู่ข้างล่างเราแล้วมั้ง อยู่ข้างล่าง
2 กับ 0เชื่อดิเราจะ clutch. I'm the clutch, bro. I'm the clutch master. เราเป็น
เฮ้ย
the obby master เราเก่ง
อันนี้ฉันเก่งอันฉันเก่งฉันชนะ
bro เราเธอเก่งอะไรตอนนั้นเราชนะเธอในน้ำแข็งดำเอง
ในน้ำแข็ง จะชนะฉันในน้ำแข็ง ไม่ตายก่อนหน่อยในน้ำแข็งอะ
Bro มันเป็นเกมตายได้ยังไง
โอ้ยก็ เธอชนะในก้อนน้ำแข็ง
Bro เธอไม่มีการเชื่อมต่อเลยไม่แปลกสมองเธอ loading 900 ชาติ ด้านนี้เราเก่ง ใครๆก็พูดว่าด่านนั้นโดนด่านนี้ด่านนั้นโดนเก่งแต่เรานั้นเก่งด่านนี้จริงๆ Bro ขาวมาก
ตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้เฮ้ยเธออยู่ตรงนั้นเองเหรอ
Bro อย่าเหยียดหยามดีก็
เธอ
beginner อะ
ฉันไม่ตรงไหน
ถ้าเกิดเธอตายรอบหนึ่งคือ เราตาม
ฉันยังไม่ได้ตายเลยนะรู้ไหม ตอนนี้ฉันกำลังอยู่ตรงนี้เนี่ย
Bro เราเห็น
เออฉันไม่เคยชนะเพราะว่ามันยากมากเลย
<laughs> ยากอ่ะ
ไม่ ไม่
Yes sir.
ไม่คือไอ้ตรงเนี้ยฉันไม่โดนสักที
Yes sir เธอแพ้ละ
ทำไมคนอื่นมันเข้าได้ทำไมฉันเข้าไม่ได้
Yes, yes. มินดี้เราสงสารเธอแต่เราก็ดีใจก็คือเราสงสารเธอว่าเธอเกือบชนะแต่เราก็ดีใจที่เธอไม่ชนะเพราะถ้าเกิดเธอชนะ ก็จะ game over สำหรับเราแบบหมายถึงแบบเธอชนะการแข่งขันนี้ไง
ไม่คือมันฉันกระโดดไม่ได้ ไม่
รู้สึกอย่างที่เรารู้สึกตอนด่านคาวบอย
แม่ครูขอร้องนะขอร้อง
แต่ว่าเราต้องเป็นคนชนะการแข่งขันนี้นะถ้าเราให้
ไม่ได้นี้มันยากตรงที่ว่าฉันกระโดดตรงแทมเบอรีนแล้ว
Bro ให้พี่ชนะแค่รอบเดียวไม่ได้เหรอ
มันไม่สูงเลยอ่ะ มันไม่สูงเลยอ่ะแล้วฉันก็หล่นหล่นหล่นอ่ะ
Yes sir. มินนี่แบบเราก็สงสารเธอแต่เราก็ดีใจนะคือแบบเราสงสารเธอที่เธอเกือบชนะ เหมือนที่เรารู้สึกตอนนั้นแต่แบบ เราก็ดีใจที่เราคลัชได้อะเธอเข้าใจเราปะแต่เราก็สงสารเธอที่แบบเธอเกือบชนะเราแต่แบบ
ดูนะดูนะ เนี่ยแทมเบอรีนมันเหยียดเราอ่ะเนี่ยแทมเบอรีนมันไม่ช่วยเราเลยอ่ะ
เราก็ ดีใจที่เราไม่ได้แพ้ เฮ้ย 28 เว้ย
เนี่ยทำไมแทมเบอรีนมันไม่ให้เรากระโดดอ่ะ เนี่ย
เฮ้ยเรามีเทคนิคนะทุกคนดูนี่นะ โอ้
เนี่ยมันไม่ถึงอ่ะ ทำไมเกมมันเป็นอะไรทำไมแบบนี้ฉันกระโดดไม่ถึง เนี่ยฉันตูดเบี้ยว ไม่โนสวิส
Yes sir. ไอ้บีบคอทำไม ทุกคนมินดี้บีบคอเรา
ไม่ได้เบี้ยวค่ะ
พิมพ์ในแชทนะมินดี้ฆาตกรเจสัน
ไม่คือเรา บีบคอเบาๆมัน
เย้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 
เออด่านนี้ฉันเก่ง อย่าให้มัน error อะไรนะ โอ้
เมื่อกี้เขามีเพชรซี reference นี่ไม่มี checkpoint นำเดนอกจากอันนี้
จริงเหรอไม่มี checkpoint
อ๋อ yes ลองนำดีมินดี้
ฉันไม่ใช้ทางลัดฉันก็ตาย
bro เราไม่เห็นนะมันแสบตา
อุ้ยไม่หลุดอ่ะ
Yes sir.
อย่าด่าเราดิ
เราไม่ได้ด่า
เธอด่าเราว่าเยเซอร์
ทุกคนมินดี้หาว่าเราด่าเป็นเพราะว่าเรานั้น
แบบ เธอแบบดีใจอ่ะ แต่
ไม่มีสีคุ
อุ้ยเราใช้ทางลัดได้
โรนายบอกว่าเธอไม่กล้าใช้ทางลัด ด่านนี้เราจำได้ตอนนั้นเธอ
ก็แบบมันอยู่ใกล้ๆไงมันก็ได้
ตอนนี้ก็ไม่มี checkpoint แหละ
ด่านนี้
ตอนเริ่มต้น
ไม่
แค่
ตาย
อุ้ยเกือบ
เธอตาย
No yes
ไม่ได้กู
<laughs>
ไม่ได้ขอร้อง
มันจะมีสองแบบเราชนะหรือว่าเสมอ ซึ่งเราจะไปกับแบบที่สอง ออมดี้ลืมบอกไป ถ้าเกิดไม่อันดับหนึ่งในการแข่งขันไม่นับนะเป็นชนะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
อุ้ยเนี่ยมันยากอ่ะ ก็มันไม่มี checkpoint
Bro, your skill, your issue. เฮ้ยเราชนะเหรอ Yes sir.
ไม่
2-2แล้วมินดี้2-2แล้ว Bro เฮ้ย
ไม่
<laughs> ว่าไงเนี่ย
อุ้ยได้อยู่ตรงนั้นเองเหรอฉันชนะแล้วว่าสิ
ไม่ดูนี่ ไม่นับนะเพราะว่ายังไงเราชนะ
ตามมาแข่งกันตอนที่
เรื่องแค่กติกาเล่น
เวลา ดู ดูเรา ดูนะ
ก็ได้
ดูทางลัดดูทางลัดเรานะทุกคน ดูนะ
ไม่ถึงมันเป็นทางลัดเหรอ แต่ยังไงก็ตามมินดี้จะเห็นว่าหลักฐานว่าเราชนะมันอยู่ตรง leaderboard
มันไม่อยู่ฉันไม่เห็น
โอเค2-2กันแล้วนะทุกคนเห็นไหมเราเป็น Clutch Master Final แล้วนะ ใครชนะชนะ Final แล้ว
อย่าบอกว่าฉันไม่เตือน ฉันจะเปิดลังจริง ฉันจะเปิดลังจริง
ก็ได้เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะชนะ
ฉันจะเปิดลังจริง
เอ้ยแม่เป็นดีด้านน้ำแข็งขอร้อง นะ
ไม่รู้ไม่รู้
ด้านน้ำแข็งขอร้องด้านน้ำแข็งสนุก
ไม่รู้ ไม่รู้
No
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ใครชนะ ด้านนี้เอาคงมาจากไหน
เอ้ยดูไม่กิน
Yes sir Yes sir
กินเอาไป ไม่อันนี้ไม่นับเพราะฉันไม่เก่ง
นับ
แต่ว่ามันโกงที่ฉันมันขึ้นไม่ได้ไม่ฉันทำที
ไม่เก่ง your problem สิ่งที่โกงคือปากเธอ
ฉันทำ ฉันทำทีไรมันก็ไม่ได้ เนี่ย
โยมินดี้
ถ้าเกิดครั้งนี้ฉันไม่ได้ฉันจะด่า เธอละ ค่ะ ไม่ได้ได้ได้
No, no, no.
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยฉันไม่มองไม่เห็นเลยนะโอ้ยไม่ ตาย วิ
มันก็ต้องมีโมเมนตัมเนาะ
You lost
เราตามติดติดกับเธอ ตัวเดี๋ยวเราดูว่าใครจะไปถึงตรงนั้นก่อน
ยูโรซิง ยูโร ไม่ขอร้องนะ ไม่เอา ไม่
You lost.
แล้วคุณขอ ไม่ครู
You lost. โอ้ย
ทุกคนพิมพ์มาในคอมเมนต์นะว่านะคุณโกงหรือคำพูด
Yes, sir.
ฉันได้รับ3เข้าเสมอ
ไม่เสมอ
ไม่เคยเสมอตอนนั้นเราเสมอกันไม่ใช่หรอ
ก็ได้ แต่ว่าตาต่อไปจะเป็นตาสุดท้าย แล้วก็ถ้าเกิดตอนต่อไป เธอนั้นชนะ ก็จะเสมอเข้าใจ แฟร์ง่ายๆก็คือเธอติดหนี้ชีวิตเราเข้าใจ ก็คือถ้าเกิดตาต่อไปเธอชนะ เธอก็ต้องเล่นอีกตาหนึ่ง แต่ถ้าเกิดตาต่อไปเราชนะ เราจะได้ชนะเลย
โกงอ่ะ
ง่ายๆก็คือ เธอต้องชนะอีกสองรอบ ก็ได้ก็ได้อันนี้ final แล้ว final final แต่ต้องเป็นอันนี้นะกลาง
อ๋อเออใช่ด่านนี้โผล่มาด้วยเออ เว้ยหยุดฉันคิดได้ หยุด แล้วค่ะ
โอเค final แล้ว เดี๋ยว
อุ๊ย
อันนี้ไม่มีเสมอแล้วนะ
อันนี้ไม่มี save อะไรกันนะ
Save อะไร bro
อย่าขอร้อง อย่าขอร้องนะคงอย่าเพิ่งไป
เอาไปตรงนั้นเหรอ bro
อ่ะเธอไม่รู้อ่ะ อย่า อย่า อย่าไม่ อีกอะ
bro เราตายได้ยังไงอะ What ขอร้อง รู้สึกเหมือนเธอโกงอะเพราะว่าแบบตาที่เราชนะแฟร์ๆก็เดี๋ยวก็ต้องดูกันว่าใครจะชนะ bro
ขอโทษนะเราไม่ตั้งใจ
โอเค งั้นถ้าเกิดเธอชนะเธอได้เล่นเกมอื่น Bro this game
น้ำไม่ได้ ชนะละ
โอเค เธอชนะแต่ว่า นี่เธอเสร็จแล้ว
ไม่นับ อยากเล่นอีก
บ๊ายบาย